ขบวนรถธรรมดาขบวน สองห้าเจ็ด นะครับธนบุรีน้ำตกกำลังเข้าสถานีสระโกสินารายณ์ สถานีนี้มีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย เดี๋ยวจะมีแผนขยายนะครับ ขยายย่านด้วยเพราะมีสินค้าเพิ่ม
โปรดทราบที่สถานีสระโกสินารายณ์ที่สถานีสระโกสินารายณ์ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีสระโกสินารายณ์จะตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนถูกต้องก่อนลงจากขบวนรถครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสระโกสินารายณ์ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีตุ๊กแก สถานีท่าเรือน้อย ป้ายหยุดรถทุ่งทอง สถานีกาญจนบุรี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ เพื่อความปลอดภัยไม่นั่งหรือยืนบริเวณบันไดขอบคุณครับ
สองห้าเจ็ดโดยสารเรียบร้อย
<laughs>